สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น ขาประจำขาจรหรือขาหมูนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะ เข้าสู่เกม Dave the Diver นะครับผมเรามาต่อกันเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะพูดทุก part นะครับผมแต่ก็จะทำเพลงทุก part <laughs> ก็ลีลาทุก part นะฮะก่อนจะเริ่ม เนื้อเรื่องหลักนะครับผม แต่วันนี้น่าจะได้เล่นเนื้อเรื่องหลักแบบเต็มๆนะฮะโดยตอนนี้ภารกิจหลักของเรานะครับผมก็คือนำอาหารที่เราได้จาก part ที่แล้วนะฮะที่เรานำปะการังนะฮะไปให้บันโชทำการทำเป็นอาหารนะฮะได้มาเป็น porridge นะฮะหรือว่าข้าวต้มหรือว่าโจ๊กก็แล้วแต่นะฮะเอาไปให้กับราโมนะครับผมแล้วก็มี side quest นะฮะ ก็คือมีการเสิร์ฟ moray curry นะฮะแกงกะหรี่ปลาไหล <laughs> แกงกะหรี่ปลาไหลมอเล่นะฮะแล้วก็มี ก็คือต้องใช้ white trevally สาหร่ายแล้วก็ซอสถั่วเหลืองนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับผมถ้ามีตรงไหนที่ผมแปลผิดแปลไม่เข้าใจแปลมั่วแปลซั่ว แปลแบบ วิตถารวิปริตนะฮะก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะโดยวันนี้นะครับผมสภาพอากาศฝนตกนะฮะก็หวังว่าเราจะได้เจอกับ ปลาอื่นๆนะฮะ ตัวนี้ไม่อยากสู้มันเลยนะฮะ เป็นมิตรนะเป็นมิตรนะ นายคงไม่อยากให้เราสวนหรอกใช่ไหมไอ้ปลาใหญ่ปลาตัวเล็กพวกนี้เราจับได้ไหม จับได้นะฮะ บลูเฮด แล้วก็ดำดิ่งสู่ใต้ทะเลนะฮะดีไม่ดีอาจจะได้ไป quest หลัก <laughs> ดีไม่ดีอาจจะได้ไปถึง quest หลักก่อนด้วยซ้ำนะฮะ อ้าวลงมาลึกแล้วนะฮะคิดว่าไม่น่าเจอ white trevally แล้วแหละ white trevally น่าจะอยู่อีกขั้นหนึ่ง ตอนนี้ผมก็จะไปหา มนุษย์เงือกก่อนนะฮะหรือว่าชาวเงือกจะเรียกยังไงก็แล้วแต่นะครับผม สวัสดีมาถึงแล้ว นี่ไงฉันนำข้าวต้มปะการังมาให้ โอ้นายเอามาจริงๆงั้นสินะน่าจะถูกต้องแล้วแหละมีดมด้วยนะมีเช็คของ เอาไปเลย มันไม่ละลายน้ำเหรอราโม่นี่ไงข้าวต้มปะการังเอา ไปอย่างรวดเร็วนะฮะไม่ทันได้อ่าน เย้ ดูดูดูมัน ตอนนี้ฉันรู้สึกดีขึ้นแล้วล่ะ แต่ว่าฉันจำอะไรไม่ได้เลยหลังโดนเจ้าหมึกนั่นทำร้ายเข้า ฮะ มนุษย์อย่างนั้นเหรอมนุษย์มาทำอะไรที่นี่ ฉันเป็นคนช่วยเหลือเธอน่ะฉันจัดการเจ้าปลาหมึกนั่นแล้วก็เอา ไม่ใช่ซุป <laughs> แล้วก็เอาข้าวต้มปะการังมาให้เธอ อืมอย่างนั้นหรอกเหรอเดี๋ยวราโม่ไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อยฉันต่างหากที่เป็นคนทำ ก็ได้เจ้ามนุษย์ถ้างั้นเจ้าก็ทำการคุ้มกันข้ากับหมู่บ้านด้วยล่ะฮะ ทำไมฉันต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะ เธอก็เป็นเพียงแค่ผู้หญิงที่บาดเจ็บมันอาจจะเกิดอันตรายอะไรขึ้นก็ได้ ราโม่ ข้าจัดการให้เธอได้ต่างหาก สุวามนายน่ะนำไปก่อนเลยแล้วก็ไปสำรวจเส้นทางซะ อะไรนะเธอจะปล่อยให้มนุษย์มาคุ้มกันเธอได้ยังไงนายน่ะ ไม่แม้กระทั่งที่จะผ่านการทดสอบของหมู่บ้านเลยด้วยซ้ำออกมาข้างนอกนี้ได้ก็ดีแค่ไหนแล้ว เออแบบนั้นมันแทงใจดำกันนะ สุวามหยุดบ่นได้แล้วไปตรวจเส้นทางซะ แล้วก็นายเจ้ามนุษย์สรุปจะนายหรือเจ้าน่ะแบกฉันไปด้วยล่ะ แบกเลยเหรอ แค่ดำลงมาข้างล่างนี่ก็ยากพอแล้วนะ อ๋อฉันเจ็บอีกแล้ว เหลือจะเชื่อเลย ก็ได้ฉันจะพาเธอไปที่หมู่บ้าน ไม่มีมากกว่านี้แล้วนะโอเคไหม เอ้า ไล่สุวามเฉย คิดยังไงถึงไว้ใจมนุษย์ <laughs> โอเค เราต้องพาราโมไปยังจุดที่ปลอดภัยในขณะที่เราต้องแบกเธอไปด้วยนะครับผม ส่วนราโมมีพลังที่ในการที่จะเขาเรียกว่าเคลียร์เส้นทางที่เป็น หนอนหลอดนะฮะจากนั้นที่เหลือเราก็แค่ระวังรอบๆแล้วจากนั้นก็ คุ้มกันเธอพาไปส่งอย่างปลอดภัยโอเคตอนนี้ ผมกับนางสาวเงือกนะฮะกำลังจะไปที่หมู่บ้านนะครับผม ไปเปิดทาง เอ้ยเยดโด สะดวกกว่าไฟฉายเยอะเลยนะฮะถ้าไม่ติดที่ว่าผมต้องแบกไปด้วยแล้วก็นะ มาแล้วสุวามต้องไปทางไหน นำทาง เยี่ยม ตามมาติดๆล่ะ ระวังอย่าให้ราโมต้องบาดเจ็บ เอ้ยมันเป็นความสามารถพิเศษของเรามนุษย์มนุษย์ <laughs> เรามนุษย์เงือกนี่ว่า ไม่เป็นไรนะฮะตราบใดที่มีราโมผมก็จะมีชีวิตรอดนะครับผม แล้วก็ เราก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ <laughs> ทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆนอกจากแบกไว้ตรงข้างหลังเนี่ย โอเคผมเรียบ แผ่นหินไปก่อนแล้วกัน ถ้าจะไม่ผิดต้องมาทางนี้นะฮะ ไม่ใช่ทางนี้เจ้ามนุษย์ตามสุวามไปสิ จะรู้ไหมล่ะอยู่ตรงไหนเนี่ยไม่ได้บอกในแมปด้วย ข้างล่างเหรอ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเอา ลงมาเฉยแผ่นดินไหวนี่มันอะไรกัน นี่มันแปลกมาก หรือว่าอาจจะเกิดอะไรขึ้นกับหมู่บ้าน เอาล่ะเราต้องรีบกลับไปเร็วเจ้ามนุษย์ เอ้า ว่ายเองก็ได้ไม่ใช่เหรอ อุ๊ย อะไรอ่ะ เดี๋ยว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 ตัวนี้ใหญ่ไป มีปูด้วย ใจเย็นนะจะปู โอ้โห แย่ละอ่า โอเค โอ้ย อย่า โอ้ กูจะตาย ขออนุญาตทิ้งนะ ขออนุญาตทิ้งไว้กลางทาง สู้จริงเหรอ โอเค โอ้ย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  โอเค มันไม่สนใจแล้ว ไปลาโม่ ไปกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะไป ขออนุญาต ขออนุญาต โอลาโม่ เลือดต่ำกว่าครึ่งหลอด เดี๋ยวขอเปิดนี่ก่อนนะ ถ้าเป็นมนุษย์เราหายใจไม่ได้นะฮะ โอเค ได้เลือดสำรองมา Let's go สุวรรณ หมู่บ้านไม่ได้ไป ไม่ได้ไป เออ หมู่บ้านไม่ได้ไปทางซ้ายเหรอ เอาละเจ้ามนุษย์ อย่าบอกนะว่าเจ้าเหนื่อยแล้ว แบกเธอมาด้วยความระมัดระวังด้วยล่ะ จ้าจ้า ช่วยกูด้วยละกันนะ โอ้โห ลาโมก็จะซีแง่แก้แล้ว นะฮะ มีปูด้วยอยากเก็บมากเลย คิงแครบปะเนี่ย อันนี้ปะหมู่บ้าน ใช่ไหม มีป้ายอะไรด้วยนี่คืออะไรอ่ะ ป้ายอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกนะฮะ โอ้โห มึงระเบิด แป๊บหนึ่งนะ ขอเคลียร์เส้นทางก่อนแล้วกัน น่าจะปลอดภัยกว่านะ ถ้าเราเคลียร์ อุ้ยอุ้ย เอ้าเชช ไม่ใช่แบบสองทีแตกไม่ใช่เหรอ จาก part ที่แล้ว นะฮะ น่าจะสามทีปุ่ม เยี่ยม ราโม มาแล้ว <laughs> ปลาอะไรไม่รู้เยอะแยะเลย โอ้ความลึกก็จะตันแล้ว ลึกไปปะเนี่ย ลึกไปไม่ดีนะ บอกเลย ลึกไปไม่ดีนะ นี่ไปไม่ได้นะฮะ ใช่ทางนี้ไหมเนี่ย ราโม โอ้แมงกะพรุนอีกแล้วอ่ะ จะหนีทันปะเนี่ย อย่า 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 ตายนะ อือ ตายแล้วว่ะ ต่อยสั่นไม่หยุดเลย คือถ้ามีอะไรนี่ผมต้องแบบปล่อยลาโม่ออกมาก่อนเหรอ ถามจริง ใช้ได้แค่ว่าถามจริง ระเบิด นะ sensor bomb ว่ะ ก็น่าจะช่วยได้ละมั้ง โอเค น่าจะแถวๆนี้นะฮะ ใกล้ถึงยัง จะกลับแล้ว ลาโม่ เส้นทางถูกปิด เอ้า เกิดอะไรขึ้นเนี่ย บางทีน่าจะเป็นเพราะเหตุแผ่นดินไหวก่อนหน้านี้แน่ๆเลย สุวาม เจ้าหาทางทำอะไรสักอย่างสิ ข้าต้องรีบกลับไปก่อนที่พ่อของข้าจะดูข้ามากกว่านี้ อืม อืม บางทีเราน่าจะเปิดเส้นทางได้นะ ถ้าเราเอาก้อนหินที่อยู่ข้างบน ปล่อยให้ร่วงลงมาทับกล่องหินข้างล่าง ไม่ใช่กล่องหินดิ กองหินข้างล่างนี่ โอ้โห ถ้าเราทำถูกต้องแล้วก็ มันจะต้องร่วงลงมาแน่ๆ บางทีมันน่าจะ work นะ แล้วจะทำยังไงให้หินพวกนั้นร่วงลงมาล่ะ เฮ้ย มีตะปูด้วย มันมีหมุดนะฮะ อยู่ตรงนั้นด้วย บางทีน่าจะดึงมันออกได้หรือเปล่านะ เอาล่ะ เจ้ามนุษย์ ไปดึงหมุดตรงนั้นออกมา หมุดอย่างนั้นเหรอ แบบนั้นมือฉันก็เจ็บหมดอะสิ ถ้าฉันใช้ถุงมือที่ฉันใส่อยู่นี่แล้วก็นะ บางทีฉันน่าจะหาถุงมือที่หนากว่านี้ แล้วก็จับได้แน่นกว่านี้ เอ้ย เสียง เสียงวิทยุ เดฟ ขอโทษที่รบกวนนะ หรือว่ามันได้ยินที่เราพูดเกี่ยวกับอะไรนะ ถุงมือหรือเปล่าวะ มันก็เลยมา ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ถ้าผมแปลผิดก็ต้องขออภัยรอบที่สอง <laughs> เอาละ ตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องพัฒนาถุงมือของนายแล้วล่ะ ตามที่นายต้องการ บางทีแลบของฉันน่าจะช่วยได้ ถุงมือใหม่งั้นเหรอครับ <laughs> ฟอนต์พวกนี้มันต้องส่งจากมือถึงมือใช่ไหมล่ะ เอาล่ะ กลับมาที่เรือ ต้องกลับไปที่เรืออีกแล้วล่ะ <laughs> คิดว่าน่าจะเป็นแค่ทางเดียว ถ้างั้นรออยู่ที่นี่สักพักได้หรือเปล่า เดี๋ยวสิเจ้ามนุษย์ เจ้าคิดที่จะทิ้งราโมไว้ที่นี่ ในสถานที่ที่อันตรายแบบนี้อย่างนั้นเหรอ แต่อย่างน้อยนายก็โชคดี ที่ฉันทำหน้าที่คุ้มกันอยู่ รีบกลับมาล่ะ เอ้า ไม่คิดจะทำอะไรเลยว่างั้นเถอะ โอเค อ่า ตอนนี้นะฮะ ผมขออนุญาตสำรวจก่อนนะครับผม <laughs> หลังจากที่ลงมาความลึกระดับนี้นะฮะ ทำให้ผมรู้ว่าผมต้องกลับขึ้นไปอัปเกรดชุดนะครับผม ปลาตัวนี้ก็น่าสนนะ จับได้เปล่า โอเค อยู่นิ่งๆ โอ้ย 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 ติดพิษด้วย โอ้โห ชิบละ ใครจะคิดว่ามันมีพิษล่ะ ตามมาทำร้ายเราไหมเนี่ย เอ้ย ไม่ตาม <laughs> ชิบละ ไปเจอกันใหม่คราวหน้าแล้วกัน เด้อ ไปละ ปู เราทำอะไรปูได้อะ จิ้มมันก็ไม่ได้วะ อะไรเอ่ย งงด้วย ยิงก็ไม่ได้ เหมือนผมจะล่าตัวข้างล่างนี่ไม่ได้สักตัวเลยนะ เคมขึ้นมาแล้วนะฮะ นี่ไง White Towery เจอแล้ว มา ให้ฉันจับซะดีๆ เฮ้ย เจ็บนะบอกเลย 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 อุ๊ย โอเค เกตบาดาคูด้านะฮะ โอเค อย่างน้อยเราก็จะได้ enchant ถุงมือแล้วใช่ไหม ถ้า enchant ถุงมือแล้วแล้วก็ เราก็จะได้ เขาเรียกว่า เราก็จะได้เก็บหอยเม่นนะฮะ เก็บมาให้หมดเลย โอเค กลับนะฮะ ไม่รีรอ เราจะไปเอาถุงมือ อืม เส้นทางที่กลับไปยังหมู่บ้านของชาวเงือกอย่างนั้นเหรอ นี่มันน่าทึ่งมาก ฉันก็พัฒนาถุงมือเพื่อที่จะใช้ในการเก็บกู้ artifact มาเรียบร้อยแล้ว แสดงว่าผมจะสามารถดึงหมุดที่มันอยู่ตรงนั้นได้โดยที่ผมไม่หลุดมือสินะ <laughs> แน่นอนด้วยมาตรการความปลอดภัยที่ถูกสร้างขึ้นในถุงมือนั่น จะทำให้นายสามารถเคลื่อนย้ายวัตถุได้หลายๆอย่าง รวมถึงเข็มหมุดอันนั้นด้วยนะนะ ก็อย่าลืมพักบ้าง ที่เหลือฉันจะเล่ารายละเอียดให้วันพรุ่งนี้ เอาละพรุ่งนี้เจอกันตอนเช้า อ้าวสรุปเราได้ถุงมือหรือยังเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย มีโบ๊ทสกินด้วยว่ะ เอ้ย ลายใหม่ ขออนุญาตอัปเกรดชุดเลย ดำน้ำได้ลึกกว่าเดิม แล้วก็ air tank เยอะกว่าเดิม มีพันสองอยากกลับไปที่ร้านว่ะ ขออนุญาตไปจ้างคนก่อนนะฮะ เหมือนตังค์จะไม่พอปะ นี่นะฮะ โอ้พันสี่หกสิบสี่ ไม่พอ แต่เจ้าเหมียว ฉันเอาอาหารมาให้ ก่อนหน้านี้ไม่ทันได้ดูเจ้าเหมียวกินหมดนะฮะ ขอดูหน่อย นี่เรียบร้อย ไม่สนใจเลย วันนี้ผมจะดำน้ำทั้งสามช่วงนะฮะ เราจะได้รับประสบการณ์ที่สุดยอด สุดแหลก สุดแหวก สุดแนวนะฮะ ไม่แย่นะฮะ ตอนนี้ออกซิเจนก็เยอะ ชุดดำน้ำก็ลงไปได้ลึกนะครับผม แต่ว่าเราทำอะไรไม่ได้อยู่ดี <laughs> ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี โอเค อ่าปลาเป้าเก็บได้ง่าย สรุปมันเก็บได้ยัง ยังไม่ได้นะฮะ ต้องรอวันพรุ่งนี้จริงๆด้วย ปลาฉลามเจ้าเก่านะฮะ ช่วงนี้หัวปลาฉลามก็ขายไม่ค่อยได้แล้วด้วย จ้า <laughs> เออว่ายน้ำหนีมัน โอ้ของหนักแล้วเกือบว่ายหนีไม่ทันนะ อันนี้ขนาดผมกดสปีดนะเนี่ย เฮ้ย ไล่ไกลจังอะ แต่ชามปลาหมึกนี่ดีนะ ถึงแม้เราจะนำก็ยังพุ่งเท่าเดิมนะฮะ แต่ว่าถึงแม้เราจะเบามันก็พุ่งเท่าเดิม <laughs> กลางคืนแล้วนะฮะ แต่วันนี้ผมยังไม่พร้อมที่จะเปิดบันโชชูชิอ่ะ ผมอยากจะจับปลาไหลมอเร่นะฮะ ตอนนี้ อ๋อ เราสามารถดำน้ำกลางคืนได้ โดยจะใช้ชั่วโมง อ่า ชั่วโมงเปิดร้านหนึ่งส่วนสามนะฮะ โอ้ ก็ดี ถือว่ายังกลับไปเปิดร้านได้ใช่ไหม โอ้โหก็ดีก็ดีนะฮะนึกว่าจะกระทบต่อกันแล้วซะอีก อุ้ยไม่ได้ลงมากลางคืน ไม่เคยเลยนะฮะอุ้ยแป๊บนึง โอ้ แต่แต่ละตัวนี้ก็คือ จะมาจัดการเราแล้วนะฮะอันนี้ก็ lionfish นะฮะแต่เป็นคนละสายพันธุ์ว่างั้นเถอะ ปลาสิงโตอีกแล้วว่ะ อันนี้อะไรอ่ะ ฉลาม มีแมงกะพรุนด้วย อันนี้ฉลามกลางคืนตัวเดียวกันปะเนี่ย อุ้ยอย่าอุ้ย โอเคเบรกฟรี อุ้ยเมื่อกี้ เกือบหลับ เดี๋ยวกลับมาได้ เดี๋ยวก่อนปลาสิงโต แกนะอยู่นิ่งๆก่อน เก็บไปในกระเป๋าก่อนนะ โอเค อืม อุ้ยแมงกะพรุนก็ไล่เราเหรอ แม้แต่แมงกะพรุน เออ แม้แต่แมงกะพรุนที่แสนเชื่องโอเคไปละ ฉลามตัวเดิมไหมเนี่ย อุ้ยไม่ใช่นะคนละสายพันธุ์ เก็บเลยแบบนี้ อุ้ย โอเค แมงกะพรุนกล่องนะฮะเมื่อกี้ แมงกะพรุนกล่อง ถ้าตามชีวิตจริง มันมีพิษไม่ใช่เหรอเดี๋ยวนี้สัตว์กลางคืนมันโหดร้ายมากเลยนะ อุ๊ย โอเค อุ้ยแต่ปลาสายพันธุ์ใหม่ๆทั้งนั้นเลย โอเค หนีไปได้ก็ดีแต่ไม่มีออกซิเจนเลยอ่ะ ผมจะได้เจอไหมเนี่ยแมงกะพรุนอ่ะ เอ้ยไม่ใช่แมงกะพรุน อ่าปลาไหลนะฮะ อยู่ลึกแค่ไหนยังไม่รู้เลยนะครับผม มีปลาฉลามตัวนี้อีก เฮ้ยนี่ไง ปลาไหลโมเร อุ้ยไล่ด้วยไล่ด้วย ไล่ด้วยไล่ด้วยนะ ไล่ด้วยนะ เจ็บนะบอกเลยไล่นะโอเค เออ มาแล้วนะปลาไหลมอเร่ ฉะนั้นถึงเวลา ล่าฉลามตัวนี้กันนะฮะ เหมือนฉลามเสือเลยอ่ะมันคือฉลามเสือใช่ปะ ต่อให้พุ่งก่อนเลย อ่ะฮะ มันว่ายเหมือนฉลามปกติเลยอ่ะแต่มันพุ่งไกลพุ่งหลายระยะมากเลยนะฮะ โอเคในระยะแล้วอืม อืมเจ็บบ้างไหมเนี่ย โอเค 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 นี่ เดฟผู้ฆ่าฉลามนะเว้ย เฮ้ย ไม่โดน อืม อุ้ยอุ้ยไอตัวเล็ก ไอตัวเล็ก ไอตัวเล็ก ไอตัวเล็กอะไร ไอตัวเล็ก หืม เฮ้ยฉลามอะไรเนี่ย ฉลามเสือ ไม่ใช่นะ copper shark ฉลามทองแดง ขออนุญาตกลับไปที่เรือเลย ของดีมาเยอะเลยบัญโช ถึงแม้จะเปิดร้านได้ไม่นาน จะบอกเลยว่าวันนี้มีแต่วัตถุดิบดีๆทั้งนั้นนะฮะ โอเค สวัสดีครับป้า ขอดูร้าน เอ้า ดูไม่ได้ ว่าจะได้จ้างพนักงานใหม่ซะหน่อยนะฮะ วันนี้น่าจะมีลูกค้าพิเศษมา ฉะนั้น ขออนุญาต ใส่เมนูพิเศษไปเลยนะครับผม แล้วก็อีกเมนูพิเศษอีกอันหนึ่งนะฮะ อ่า น่าจะขึ้นรูปคน อันนี้นะฮะ White Taveri อ่า มันมีอันหนึ่งอ่ะที่แบบเมนูยอดฮิต อันนี้นะฮะ ของดีประจำอำเภอ เฮ้ยใส่ได้แค่ที่เดียวเหรอ Add ingredient แล้วกันนะฮะ โอเค ใส่สองที่ <laughs> โอเค อีกเมนูหนึ่งที่เข้ารอบนะฮะ ไหนๆวันนี้ก็มาธีม อาหารมื้อดึกแล้วนะครับผม ก็ขอเป็น Lionfish มื้อดึกเลยแล้วกันนะฮะ ขอ enchant อีกทีหนึ่ง จากนั้นก็ใส่ไปเลยห้าที่นะครับผม โอเค ตอนนี้ผมน่าจะทำอะไรไม่ได้แล้ว เรามาเปิดร้านกันเลย มาแล้วนะฮะ ลูกค้าพิเศษนะครับผม เราจะได้เสิร์ฟปลาไหลมาเล่แล้วนะฮะ โอเค ไหนดูซิว่าเขาจะทำ reaction ยังไง โอ้ย ไม่มี reaction เอ้ย โอ้เหมือนกลับไปเป็นเด็กเลยนะฮะ โอ้โห นี่มัน <laughs> รสชาติที่ฉันคิดถึง โอ้ผมดีใจนะที่คุณชอบ อืมอาหารมักมาพร้อมกับความทรงจำทั้งนั้นแหละ กาลครั้งหนึ่งมีเด็กหนุ่มที่อาศัยอยู่กับแม่ที่กำลังป่วยของเขา เขาถูกกัดด้วยปลาไหลมอเล่ จากนั้นเขาก็ไม่กล้าไปทะเลอีกเลย ตอนนั้นฉันแค่อายุสิบสองเองนะ จากนั้นฉันก็ไปทะเลกับฮาปูนกู้ใจ แทงเข้าไปที่ปลาไหล จากนั้นฉันก็นำปลามอเล่ที่ฉันล่าได้ และแม่ของฉันก็ทำแกงกะหรี่มอเร่ให้ฉันเป็นการตอบแทน แค่คิดถึงแม่ที่แสนอ่อนโยน ก็ทำให้ฉัน ต้องหลั่งน้ำตา <laughs> อย่างนี้เถอะ ขอบคุณสำหรับอาหาร มันยอดเยี่ยมมาก เรียบร้อยหนึ่งท่านนะฮะ โอ้ แล้วก็ฉันเคยบอกใช่ไหมว่าฉันจะแนะนำอะไรดีๆให้ เกือบลืมไปแน่ มาชั้นที่หลังตึกที่ที่ดินเปล่าตรงนั้นสิ โอ้ มีการแนะนำจากออตโต้นะฮะ เฮ้ย มีคนไปเสิร์ฟแทนให้เราแล้วว่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ว่ะ เราต้องไปเสิร์ฟเองเหรอ โอเค ได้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  เอาไปเลย มากิ เหรอ ทำไมอยู่ๆก็ร้องไห้ล่ะ นี่มันเยี่ยมมาก ไอ้ตูดหมึก <laughs> นี่มันเยี่ยมเกินไปแล้ว มันเยี่ยมจริงๆ ไม่คิดถึงพ่อหนูค่ะ เดี๋ยวนะใจเย็นเจ้าหนู หนูชื่อมาเกียค่ะ หนูกำลังตามหาพ่อ พ่อหนูน่ะ จากไปเขาลงไปดำน้ำ จากนั้นหนูก็ติดต่อเขาไม่ได้อีกเลย อาหารที่เขาชอบก็คือสาหร่ายคอมบูกับปลาไวท์เทเวลลี่โอชาสึเกะนะฮะ <laughs> ได้ข่าวมาว่าคุณมาขายที่นี่ก็เลย ก็เลยคิดว่าเขาอาจจะกลับมาที่นี่ก็ได้ค่ะ โอ้งั้นไว้ฉันจะบอกแล้วกันนะ ถ้าฉันเจอคนที่หน้าตาเหมือนพ่อของเธอน่ะ แล้วตุ๊กตานั่นล่ะ นี่คือไคลโอเน่เหรอ คลีโอเน่นะฮะ นี่คือถุงมือคลีโอเน่ พ่อของหนูน่ะ ให้หนูก่อนมาที่เขาจะจากไป ให้หนูก่อนมาคืออะไรวะ ให้หนูก่อนที่เขาจะจากไปนะฮะ ถ้างั้นหนูมีอะไรที่อยากจะขอนะคะ มันเกี่ยวกับคลีโอเน่ หนูก็ยังไม่เคยเห็นคลีโอเน่ตัวเป็นๆ คุณลุงจับมาให้หนูหน่อยได้หรือเปล่าคะ ฮะ คลีโอเน่งั้นเหรอ อืม ก็คงจับไม่ได้นะ มันตัวเล็กเกินไปที่จะใช้ฉมวก จะทำยังไงดีล่ะ ถ้างั้นลองใช้นี่ดูสิคะ โอ้ ตะข่ายงั้นเหรอ น่าจะใช้ได้นะ เอาละ ลองดูก็ไม่เสียหาย ทำอะไรของแกนะ ไอ้เจ้าแมวน้ำ รีบๆเตรียมตัวแล้วก็โดดลงไปในน้ำได้แล้ว <laughs> หนูขอโทษค่ะ พอดีหนูคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ค่อยเก่ง <laughs> โอ้ quest ต่อเนื่องนะฮะ Cash Cleone โอ้ถือว่ายอดเยี่ยมนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็ให้พนักงานทำงานไปนะครับผม แต่ผมจะไปขูดวาซาบิ <laughs> โอ้ เยี่ยม ไป เสิร์ฟ ปิดร้านพอดี โอ้วันนี้เมนูก็ขายไปหมดนะฮะ ไม่มีใครกินปลาอันนี้เลยเหรอ ปลาสิงโตอุตส่าห์จับมาสดๆเมื่อกี้ ปิดแล้วนะฮะ บันโชซูชินะครับผม โอ้โห แต่ได้ตังค์น้อยลงกว่าเดิม เยอะเลยนะฮะ แต่ก็ยังได้ห้าดาวนะฮะ โอ้ ที่เหลือเราต้องไปจับฮิโยเน่ใช่ไหม ก็ต้องไปหาไอ้ตาลุงนั่น แต่ว่า เนื่องจากเวลาของเรามีไม่มากนะฮะ part นี้ก็ ยังไม่จบนะผม อ่านในเรื่องก่อนละกันนะฮะ <laughs> เป็นไง หลับฝันดีหรือเปล่าไอ้หนุ่ม เมื่อวานบอกแล้วใช่ไหมว่าฉันจะบอกอะไรนายดีๆสักอย่างน่ะ เอาละ เอาเรือแล้วก็มาหาฉันที่หลังร้านสิ อ้าว ได้เลยครับคุณลุง แต่ ไว้ part หน้านะครับผม ยังไง part หน้าจะเป็นยังไงไว้เจอกันใหม่ part นี้ก็ part สั้นๆนะฮะ มาดูเรื่องราวของแม่หนูมากีกับ คุณลุงปลาไหลนะฮะ คุณลุงออตโต้นะฮะ ออตโต้ก็ได้ ออตโต้ ออตโต้ แล้วแต่นะครับผม แต่ผมปิดคลิปไม่ได้ เพราะว่าผมกดออกเกมไม่ได้นะฮะ บังคับให้ผมไปที่หนึ่ง <laughs> โอเค งั้นมาดูเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยแล้วกันนะฮะ อย่าถือสาผมเลย อุ้ย เลี้ยงปลา อันนี้มันอะไรกันครับลุง ดูเหมือนว่านายจะทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อยเลยสินะ ที่ต้องจับปลามาทุกวันน่ะ ฉันก็เลยทำอันนี้มันยังไงล่ะ ทำกระชังปลานะฮะ ฉันจะอธิบายอย่างช้าๆ ฟังให้ดี อย่างแรก นายก็ มาที่ first section เหรอ อ๋อ อย่างแรกเลยนะฮะ ในการทำการประมงนี้ นายก็จะต้องหาสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม แน่นอนว่าแต่ละกระชังนะ หรือว่าแต่ละ section ก็จะต้องทำการใส่ปลาที่อยู่แต่ละระดับความลึก ส่วน section นี้หรือว่ากระชังนี้นายสามารถใส่ปลาที่อาศัยอยู่ในความลึก พูดง่ายๆก็ศูนย์ถึงห้าสิบเมตรนะครับผม แต่ละพื้นที่ก็มีพื้นที่จำกัด อันนี้นะฮะ ถ้ามันถึงร้อย ก็จะใส่ปลาลงไปไม่ได้อีก แน่นอนว่า นายสามารถจ่ายเงินเพื่อขยายพื้นที่ได้ <laughs> แต่ละ section ก็จะมีการติดกล้อง นายสามารถดูข้างในได้ด้วย โอ้ย มาพร้อมกับเทคโนโลยี เอาล่ะ ลองดู เยี่ยมใช่ไหมล่ะ เอาล่ะ ลองใส่ปลาดู เฮ้ย เหมือนเอาความเรียมเลยนะคุณลุง เดี๋ยวจะสอนให้ว่าจะเอาปลาใส่ไปยังไง เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ในการจับพวกมันขึ้นมานะฮะ เพื่อที่จะสามารถรับประทานมันได้ ในการตกปลาที่ในกระชังนี้นะฮะ เราสามารถส่งไปที่บัญโชซูชิ เพื่อที่จะใช้เป็นวัตถุดิบก็ได้ หรือว่าจะขายได้โดยตรง แล้วผมจะใส่ปลาลงไปได้ยังไงล่ะครับ เป็นคำถามที่ดีในการจะจับปลาเราก็ต้องเก็บไข่ปลายังไงล่ะ ถ้าเราจับปลาเป็นๆเราก็จะได้ไข่ปลามาด้วย ไข่ปลาก็จะถูกส่งมาที่นี่ด้วยอัตโนมัติ โอ้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าหากนายมีปลาประเภทเดียวกันจำนวนตั้งแต่สองตัวขึ้นไปแล้วก็มันจะขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วยังไงล่ะ โอ้ อย่างนี้นี่เอง เอาล่ะ ฉันใส่ปลาไว้อย่างละสองตัว นายอาจจะได้เห็นผลลัพธ์เร็วๆวันพรุ่งนี้ ลองกลับมาดูพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งละกัน เฮ้ย เราจับปลาแล้วเราก็จะได้ไข่มันมาด้วยนะฮะ แต่ว่าถ้าเราจับกลางคืน นี่มีกระชังปลากลางคืนด้วยนะฮะ มีความลึก หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร โอเคครับ ก็ขออภัยในความไม่สะดวกที่ผมต้องมาปิดคลิปตรงนี้อีกทีหนึ่งนะฮะ <laughs> ก็ถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมกด LIKE กด SHARE กด Subscribe นะ ตอนนี้เรามีกระชังปลาแล้วนะฮะ พร้อมกับนกนางนวล นกนางแอ่น นกอะไรก็แล้วแต่ยืดอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ถ้าหากคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกด LIKE กด SHARE กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ไว้ part หน้าจะเป็นเนื้อเรื่องแบบใดนั้น ไว้ติดตามชมพร้อมๆกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่นะฮะ เช่นเดิมครับผม ไม่นานเกินรอนะฮะ ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายครับผม
It sound right, boy.